สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้ มางานนะครับ มางานนมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมครอบครัวเราทุกคนเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้เพิ่งเข้ามาในงานนะครับ ดูทีมของพวกเราครับวันนี้ครับพี่พึก เป็นไงลูก
ค่าเช่าที่มันแพงไงใครจะมาขายอ่ะ
อ่า โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับวันสุดท้ายของงานนะครับ คนไม่ค่อยเยอะครับเอ่อร้านค้ามาจองที่ นะครับ ตอนนี้ เหมือนจะ จองจองจองไม่เต็มนะครับ ตรงหน้าโรงเรียนมัธยมธาตุพนมไม่จองไม่เต็มเพราะน่าจะเกิดจากแพงนะครับ ค่าเช่าที่น่าจะแพง นะครับก็เลยคนก็ จอง กันไม่เต็ม แล้วก็ขายกันมาหลายวันแล้วนะครับ มีช่วงนี้ประมาณสิบโมงนะครับสิบโมงกว่าร้อนร้อนมากว่าฝนจะตกแต่ยังไม่ตก น้องพึกก็สวมหมวกแล้ว คุณแม่นะครับหมวกขายดีครับวันนี้ นะครับบรรยากาศโดยทั่วไปครับ ผมก็เดินไปเรื่อยๆนะครับอาจจะสายหน่อยหรือยังไงก็ขออภัยนะครับผม ให้ดูบรรยากาศงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับ ปีนี้ เราจอดรถไว้ที่ปั๊มปตทนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาครับเข้ามาข้างในรถมันติด โอ้โหอ่าเข้ามา
บุญได้ขอเรียนเชิญพ่อแม่
เริ่มถึงจุดศูนย์กลางของงานแล้วครับ
ท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่า
ก็เป็นงานระดับชาติเลยนะครับนี่
และขอให้
ระดับชาติเลย
ผลบุญที่ร่วมทำในครั้งนี้จงดลบันดาลให้ท่านพร้อมครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในอายุ
ฮะ โอ้ เป็นเกาลัดครับเกาลัด
วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลนาน
เนี่ยหน้าป้ายนะครับหน้าป้ายทางเข้า ด้านทิศตะวัน ตกของงานนะครับตอนนี้ ตะวันตกเฉียงเหนือ เอานะครับ เอกลักษณ์ของพี่น้องฝั่งเราก็จะสวมกระโปรง ยาวนะครับ มีตีนซิ่นนะครับหรือว่าลาย ทอลายอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ ซุ้มประตูทางเข้านะครับวัดพระธาตุพนมนะครับ โอ้หมึกอร่อยนะ หมึกหนวดหมึกสาย สดๆครับหมึกสายลวกจิ้ม ค่าบัตรผ่านประตูเท่าไหร่เนี่ย ไม่ไม่ได้เก็บใช่ไหมเออไม่เหมือนงานกาชาดเลย ครับตอนนี้เข้ามาตรงบริเวณด้านหน้าของวัดแล้วนะครับ ก็เยอะนะครับคนเยอะ ร้านขายของเยอะคนเดิน โทรศัพท์นี้แปลกๆ มันมืด
ไหน
นั่นน่ะมันมืดนะ
มันโดนแสง
เหรอมันปรับเองเหรอ
แสงพอลองหันไปทางนู้นสิ
ก็คล้ายๆกัน อ่า พ่อโอ้พ่อใส่แว่นตาดำมั้ง
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวไหมเกี่ยว
ของแม่หรือของ
โอ้เกี่ยวเกี่ยวพ่อใส่แว่นดำ
นี่พึ่งอันนี้ของ
เป็นเรื่องฮาครับเพื่อนๆครับผมก็ว่าเอ๊ะทำไมโทรศัพท์ผมทำไมมันมืด ลืมไปว่าผมใส่แว่นดำ
ตายอยู่ละฝั่งนู้นนะพ่อ
อ๋อเหรอ โอ้นะครับตรงนี้เราเข้ามาถึงบริเวณงานนะครับ ตรงนู้นจะเป็นสถูปนะครับ สถูปที่เขาเก็บดินองค์พระธาตุพนมองค์เก่านะครับไว้ ครับตอนนี้ก็เข้ามาข้างในเลย แต่เป็นบริเวณรอบนอกของวัดนะครับก็จะเห็นยอดองค์พระธาตุพนมอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เดินไปเรื่อยนะครับ คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับปกติแล้วถ้าสมัยผมเป็นเด็กเนี่ย คนจะเดินเบียดเสียดกันมากเลยนะครับ อันนี้ ไม่เบียดไม่เสียดเท่าไหร่ สบายเลยครับใครอยากมาเที่ยวปีนี้มาได้เลยครับ คนไม่เยอะครับ คนไม่เยอะเดินเดินชมงานสบายเลย นะครับ
กระโดดได้ตีลังกาเดี๋ยวทดสอบให้ดูเลย
อันนี้ก็ดอกไม้ไหว้ของเอกชนนะครับ
เหมือนมากเออ
เอกชน
เดี๋ยวใช้ฐานวิ่งให้ดูนะครับฐานไม่ต้องซื้อนะครับแถมไม่ฟรีครับแถมไม่ฟรี ดูทั่วเลยครับชอบตัวไหน
อันนี้ เป็นจุดรวมพลแล้วครับตรงนี้
ไหนครับร้อยเก้าเก้า
ถ้าใครจะลงน้ำโขงก็เลี้ยวซ้ายนะครับ
ขอราคาเดิมครับไม่ขึ้นราคา
ทีพีโอ โอลิน
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับแถมไม่ฟรี
ต่อไปไหว้พระธาตุพนมก็เลี้ยวขวานะครับ
ร้อยบาท
ถ้าใครจะลงน้ำโขงก็เลี้ยวซ้าย
นอกจากนี้ก็มีคุณกิติ คุณกิติ
โอ้ข้างในนี้คนน่าจะเยอะนะครับ
พร้อมครอบครัว ถวายปัจจัยเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทคุณโลตัสพร้อมครอบครัว
เข้าไป ไหว้องค์พระธาตุพนมคนน่าจะเยอะ
ถวายปัจจัยอีกห้าร้อยบาทคุณสวนชาลีพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาท คุณคำพวงพร้อมครอบครัวจากอุดรธานีหนึ่งร้อยบาท แม่สมหวังพร้อมครอบครัวจากอุดรธานีหนึ่งร้อยบาทคุณ แนมแม่แนมคุณมาลาจากครอบครัว
ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วครับ
เพียงค่าหัว สามร้อยบาท
ข้างในองค์พระธาตุพนมนะครับ
ยายจิตสุภา
เราต้องไปหาดอกไม้ธูปเทียนนะครับไปว่า
พร้อมครอบครัวจากอุดรธานี หนึ่งร้อยบาทอุทิศผลแม่ศรีดา
เอาไปหย่อนไหมลูกเอาไปหย่อน
ศรีโยธีจากยโสธรหนึ่งร้อยบาท
<laughs> น้องหนู น้องหนูทำไมผิวเนียนจังวะ
ใส่แมส
หนูทำไมผิวเนียนจังเลยหล่อมากเลยชุดนี้วะ
ใส่แมสไว้ลูก
สวมเม็ดลูก
และนอกจากนี้ก็มีพ่อโสพลแก้วดวงดีคุณวลัยแก้วดวงดีพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณพ่อบรม
อันนี้ด้านในนะครับด้านใน ด้านในบริเวณนะครับ
ชู ชูเสียนพร้อมครอบครัวจากอุดรธานีจากอุบลราชธานีห้าร้อยบาทแม่ทิติพรรักสูงเนินจากชัยภูมิสองร้อยบาทคุณวีรศักดิ์แวงวันพร้อมครอบครัวจากร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยบาทคุณเดชาวัฒน์แก้วมณีชัยเสียค่าหัวหนึ่งร้อยบาทคุณชนทิชาพร้อมครอบครัวจากอุดรธานีเขียนหวาน
องค์พระธาตุพนม มาแล้วครับทีมงานของเราลูกอะ
แม่เขียวหวาน เมฆขันพร้อมครอบครัวจากจังหวัดชัยภูมิสองร้อยบาทพ่อคำผาสุภาพน้องจิตรุทิศให้กับแม่หนูสุภาพแม่กันหาสุภาพเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาท
พีกเพิก ไปลูกไป ไปพร้อมยัง ถือเอาเลยไหมลูกไปเดินเดินเดิน
ประกาศได้ประกาศแม่น้องน้ำหวาน อยู่ที่ไหนเอ่ย
โอ้สวยงามมากลูกไปตรงนั้นไหม
มารับน้องน้ำหวานที่หน่วยประชาสัมพันธ์ด้วย น้องน้ำหวานได้เดินทางมาจากบ้านนาตาลตำบลเต่างอย
อ้าว
อำเภอเต่างอยสกลนคร อ่าใครที่มาจากเต่างอยสกลนคร รู้จักน้องน้ำหวานรู้จักแม่น้องน้ำหวานมารับน้องน้ำหวานด้วยที่หน่วยประชาสัมพันธ์นี้ น้องน้ำหวานใส่ชุดสีขาว รองเท้าสีชมพู แล้วก็ผูกผมเปีย น้องน้ำหวานอายุประมาณสี่ขวบ แม่น้องน้ำหวานอยู่ที่ไหนเอ่ย
นี่เรามาวางรองเท้าเป็นระเบียบครับ
มารับน้องน้ำหวานด้วยที่หน่วย
ตอนนี้เราเข้ามาบริเวณงานแล้วครับเราก็จะเวียนเทียนนะครับ เวียนรอบองค์พระธาตุพนมก่อนนะครับ สามรอบนะครับสามรอบ คนเยอะมากครับข้างใน นะครับสิ่งพิเศษสักนิดหนึ่งของวัดพระธาตุพนมก็คือกระเบื้อง ข้างล่างที่ตากแดดถึงแม้จะแดดจัดขนาดไหนก็ไม่ร้อนนะครับ ที่เราเดินเนี่ยครับ ใช้เท้าเปล่าเดินตอนเดินเนี่ย ก็จะไม่ร้อนบางคนก็ลืมถอดรองเท้าก็มี โอ้คนเยอะมากเลย ตอนนี้เราก็เวียนเทียนนะครับรอบองค์พระธาตุพนม คนเยอะมากเลยครับ หินอ่อนนี้ไม่รู้แผ่นเท่าไหร่เนาะไม่ร้อน ไปปูที่หน้าบ้านคงโอเค
พี่พี่อย่าไปเร็ว
คนเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเวียนสักหนึ่งรอบครับ ดูแล้วครับคนเยอะมากเลยมันก้าวเท้าไม่ได้เลย ยิ่งกว่ารถติดอีกครับ บรรยากาศครับคนเยอะมาก
เรื่องเกี่ยวกับการพัดหลงการในทางที่ทางที่ดีก็คือเขียน ชื่อนามสกุลหัวหน้าคณะที่มาด้วยผู้ปกครองก็ดีหรือใครก็ดีเขียนเบอร์โทรศัพท์ใส่กระเป๋า ถ้าผู้เฒ่าผู้แก่เขียนเบอร์โทรศัพท์ใส่ที่ หนึ่งร้อยบาทคุณรัชดาสีทองเพลงคุณโอ ยงสุวรรณกุลพร้อมครอบครัว
โอ้โหคนเยอะมาก มันร้อนนะ
ร่วมบริจาคเป็นจำนวนเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาทแม่อภรศรีทองพร้อมครอบครัวที่ได้กับคุณพ่อลำทอง จากเลิงนกทาเป็นจำนวนเงินอีกสองร้อยบาท
เอากี่รอบลูก
ครอบครัวเท้าอ้อนพร้อมครอบครัว
เอากี่รอบ
เท้าอ้อนนางนิน
<laughs> คนเยอะมากเลยมันเดินไม่ได้นะ
หนึ่งร้อยบาทแม่
ลูกชาย
พีคแม่บอกว่าใส่เม
พร้อม
พริกสองเม็ดด้วยลูก
เจ
อืม
ถวายปัจจัยใส่ข้าวหัวหนึ่งร้อยบาท
คนเยอะ
ขวัญ
คุณสาคร
ฮะ
ขวัญ
จากเชียงใหม่หนึ่งร้อยบาทคุณสันติ
ไม่น่า
ฮะ
พระราพร้อมครอบครัว
โมแมนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ธียาพรพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณพานุดาพร้อมครอบครัว
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ไปเดินชมงานต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พักก่อนครับออกมาจากไหว้องค์พระธาตุพนมแล้วก็เหนื่อยมานั่งพักก่อน
เสียค่าหัวและอุทิศกรรมเจ้ากรรมนายเวร สองร้อยบาทคุณโนราคุณโนราพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ